เรามาทดลองฝึกตั้งคำถามให้ลึกกันก่อนที่จะเชื่อ ทำไมเราถึงต้องตั้งคำถาม เคยมั้ยที่ได้ยินอะไรบางอย่างแล้ว เชื่อไปเลยโดยไม่คิดว่ามันจริงแค่ไหน โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยข้อมูลมากมายมีทั้งจริงมีทั้งปลอมมีทั้งบิดเบือนแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราเชื่อมันใช่เรื่องจริง การตั้งคำถามคือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราแยกแยะได้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริงอะไรคือความเห็นอะไรคือเรื่องแต่งขึ้นมาการไม่ตั้งคำถามก็เหมือนเดินเข้าไปในป่าทึบโดยไม่มีเข็มทิศใครพูดอะไรก็พยักหน้าตาม โดยไม่รู้เลยว่ามันจะพาเราไปไหน เริ่มตั้งคำถามยังไงดี หนึ่ง ใครเป็นคนพูด ข้อมูลที่เราได้รับมาจากใคร เขามีจุดประสงค์อะไร เขาได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เขาบอกเราหรือเปล่า คนพูดสามารถเชื่อถือได้ไหมหรือเขาเคยให้ข้อมูลผิดพลาดมาก่อน สอง เขาอ้างอิงอะไร เขามีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนสิ่งที่พูด เป็นข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า หรือแค่พูดลอยๆแบบ เขาว่ากันว่า ถ้าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเราควรตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน สาม มีมุมมองอื่นอีกไหม ทุกเรื่องมีหลายมุมเสมอเราเคยฟังจากอีกฝ่ายหรือยัง เรามองข้ามข้อเท็จจริงบางอย่างไปหรือเปล่า บางทีสิ่งที่เราเชื่ออาจเป็นแค่ด้านเดียวของเหรียญ สี่ มันมีตรรกะที่สมเหตุสมผลไหม ลองไล่ตรรกะของข้อมูลนั้นดูว่ามันมีช่องโหว่ตรงไหนหรือเปล่า ข้อมูลขัดแย้งกันเองไหม มันมีความเป็นไปได้จริงๆ หรือเป็นแค่เรื่องที่แต่งให้ดูน่าเชื่อถือ ห้า ถ้าสิ่งนี้เป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงแล้ว ผลกระทบของมันคืออะไร มันสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวไหม หรือถ้ามันไม่เป็นจริงแล้ว ผลจะเป็นยังไง บางทีการตั้งคำถามแบบนี้ช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้น ตัวอย่างการตั้งคำถามในชีวิตประจำวัน ข่าวสาร บริษัท X เป็นมิจฉาชีพหลอกลวงคนทั้งประเทศ ใครเป็นคนบอกข่าวนี้มาจากแหล่งไหน มีหลักฐานอะไรที่บ่งบอกว่ามันเป็นเรื่องจริง มีคนอื่นที่พูดถึงเรื่องนี้ในมุมมองที่ต่างกันไหม ถ้ามันเป็นเรื่องจริงทำไมถึงยังไม่มีการดำเนินคดีทางกฎหมาย โฆษณา กินอาหารเสริมนี้แล้วลดน้ำหนักได้สิบกิโลในเจ็ดวัน มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไหม ใครบอกว่ามันได้ผล มีงานวิจัยที่เชื่อถือได้ไหม ถ้ามันได้ผลจริงทำไมโรงพยาบาลไม่ใช้ คนที่รีวิวเป็นใคร เขาได้ผลประโยชน์จากการพูดแบบนี้หรือเปล่า คำพูดของคน ถ้าทำแบบนี้แล้วจะรวยแน่นอน คนพูดเคยรวยจากวิธีนี้จริงๆหรือยัง เขามีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนสิ่งที่พูด ถ้ามันได้ผลจริงทำไมทุกคนไม่ทำ อย่ากลัวที่จะสงสัย บางครั้งเราถูกสอนให้เชื่อฟังโดยไม่ต้องตั้งคำถามเพราะผู้ใหญ่บอกแบบนี้ หรือทุกคนทำแบบนี้ แต่ความจริงคือโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและสิ่งที่เคยถูกต้องเมื่อสิบปีก่อนอาจไม่ใช่เรื่องจริงในวันนี้แล้ว การตั้งคำถามไม่ได้หมายความว่า เราต้องปฏิเสธทุกอย่างแต่เป็นการฝึกให้เรามีวิจารณญาณและเลือกเชื่อในสิ่งที่มีเหตุผลรองรับการตั้งคำถามที่ดีทำให้เรามีความคิดเป็นของตัวเอง และไม่โดนหลอกง่ายๆ ก่อนจะเชื่ออะไรให้ลองหยุดคิดตั้งคำถาม และพิจารณาอย่างรอบด้านอย่าเพิ่งรีบเชื่อเพียง เพราะมันฟังดูดีหรือ เพราะมันตรงกับความเชื่อเดิมของเราฝึกสงสัยในสิ่งที่ควรสงสัยแล้ว เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลผิดๆ เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยคำพูดมากมาย แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคำพูดจะเป็นความจริง ตั้งคำถามให้ลึกแล้วจะไม่ได้ไม่ต้องเชื่ออะไรง่ายๆ สุดท้ายมันมีประโยชน์กับชีวิตเราไหม ถ้าไม่มีก็อย่าไปใส่ใจเสียเวลาชีวิตเอาเวลาไปนอนดีกว่าเยอะ